สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพที่เป็นเกษตรกรทุกท่านนะคะ วันนี้พอดีมีเพื่อนนะคะ หลายๆคนนะคะ ถามเข้ามาเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกระชายนะคะว่าจะปลูกแบบไหนยังไงเป็นพืชแบบไหนอะไรวันนี้เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะ สวนธงชัยสวนสมรมนะคะ เราไม่ได้บอกว่าเราเก่ง แต่เราบอกว่าด้วยความที่เราทำกระชายส่งออกต่างประเทศด้วย แล้วก็ขายอยู่ณปัจจุบันนะคะ เราก็ค่อนข้างจะรู้เรื่องกระชายพอสมควรนะคะ ก็มาแบ่งปันข้อมูลกับเพื่อนๆกันวันนี้นะคะ เพราะ ฉะนั้นสิ่งที่เห็นตรงนี้คือกระชายนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้ากระชายกันก่อนนะคะ กระชายนะคะ หรือที่เรียกกันทั่วไปที่เรารู้จักกันนะคะว่าโสมไทยนะคะ มันมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสามชนิดนะคะ ก็คือกระชายดำ กระชายเหลือง กระชายแกง และก็กระชายแดงนะคะ อันที่ให้ดูวันนี้อยู่ในมือเนี่ยนะคะ ก็คือกระชายเหลืองหรือว่ากระชายแกงนะนะคะ แล้วที่เห็นแดงๆนี้คืออะไร อันนี้ก็คือเขากำลังแทงหน่อขึ้นมานะคะ กระชายนะคะ พืชตระกูลที่เป็นกระชาย กระเจียว ขมิ้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกตัวนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ เรียกว่า ขมิ้นขาวนะคะ นี่ไว้กินเป็นเครื่องเคียงได้นะคะ แล้วก็มีขมิ้นเหลืองนะคะ ขมิ้นเหลืองมีอีกนะคะ เป็นขมิ้นแกง ขมิ้นอ้อย ขมิ้นชัน คือแยกออกไปอีกนะคะ คือหัวตระกูลหัวพวกนี้เขาจะมีเยอะนะคะ คือบางคนถ้าแยกไม่ออกก็คือจะไม่รู้จักมันคืออะไร อย่างตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกค่ะ อันนี้ขมิ้นขาวนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกระชายนะคะ เรามาต่อกันเรื่องกระชายเลยนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่เคยปลูกกระชายนะคะ อ่ะดูรูปไปด้วยอธิบายไปด้วยนะคะ ดูภาพกระชายไปด้วยอธิบายไปด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยปลูกกระชายเลยถามว่าจะปลูกแบบไหนยังไงนะคะ เอาตั้งแต่ขั้นเตรียมดินเลยค่ะ ต้องถามว่าคุณจะปลูกแบบไหน คุณจะปลูกแบบยกแปลง หรือคุณจะปลูกในภาชนะ ถ้าคุณปลูกในภาชนะนะคะ อ่ะให้ดูกระถางอันนี้นะคะเจี๊ยบไม่ค่อยสันทัดเรื่องตัวเลขนะคะ กระถางเนี้ยไม่แน่ใจว่ากี่กี่นิ้วถ้าวัดด้วยอย่างเงี้ยก็คือประมาณสองคืบนะคะ นี่นะคะ กระถางก็คือประมาณสองคืบ เพื่ออะไร เวลาเราปลูกกระชายลงไปนะคะ เขาจะมีรากยาวอย่างน้อยคือเป็นคืบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีพื้นที่ให้เขาได้หยั่งรากรากลงไปนะคะ <coughs> ทีนี้ต้องมาอธิบายอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวย้อนกลับไปหน่อยนะคะ กระชายนี่นะคะ กระชายเนี่ยอ่าที่มันเป็นยาวๆตรงนี้ก็คือส่วนที่เราเอามาใส่แกงไว้ปั่นน้ำไว้ทำกินก็คือส่วนที่เรามาบริโภคกันนะคะ ส่วนไหนที่เราไปปลูกนี่ค่ะ ส่วนที่เขาเรียกว่าหัวเง่าตัวนี้นะคะ เราเอาไปปลูก ส่วนยาวๆที่มาไว้แกงตรงนี้ปลูกไม่ได้นะคะ ปลูกไม่ได้เอามาไว้ใช้เพื่อปรุงอาหารทำน้ำดื่มทำอะไรไปที่เราจะไปใช้แปรรูปนะคะ แต่ส่วนที่ปลูกคือส่วนหัวเง่าตรงนี้นะคะ จะบอกว่าหัวเง่าตรงนี้ เด็ดออกตรงนี้นะคะ ออกไม่ให้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเด็ดให้ดูก็ได้นะคะ นี่นะคะ เด็ดออกให้หมดเลยนะคะ นี่เด็ดนี่นะคะ พวกนี้ออกให้หมดเลย มันจะไปเป็นภาระเปล่าๆเวลาเขาปลูกนะคะ ไม่ได้ใช้นะคะ เราจะเด็ดออกหมดเลยค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ จนเหลือ นะคะ เหลือแค่หัวเง่านะคะ นี่ นะคะ นี่เหลือแค่หัวเง่าตรงนี้นะคะ ไว้ใช้ปลูกนะคะ ทีนี้เวลาเราปลูกเนี่ย เราฝังลงดินไม่ต้องลึกนะคะ เนี่ยประมาณ สองข้อนิ้วเนี่ยค่ะ ประมาณแค่นี้พอนะคะ แล้วบอกเลยว่ากระชายเป็นพืชที่เขามีระยะพักตัวนะคะ เราจะไปปลูกนะคะ แล้วเขาจะงอกได้นี่เลยค่ะ เขาจะเริ่มมีรากออกมาแบบนี้นะคะ นี่มีรากออกมาแทงหน่อออกมา ถามว่าเขาแทงหน่อเขามีอะไรแบบนี้ยังไงนะคะ กระชายเขาจะแทงหน่อแบบนี้ออกมา มีรากแบบนี้นะคะ ออกมาเพื่อหาอาหารได้ เขามีช่วงอายุของเขานะคะ ถ้าพูดตามตามเดือนไทยก็คือเดือนหกนะคะ เดือนหก เดือนสี่ถึงเดือนหก เขาจะถึงจะเริ่มแทงหน่อแล้วมีรากหากินแบบนี้ออกมาจากหัวเง่าเขาอะนะคะ คือถ้าสมมุติว่า ก่อนเดือนหก ถ้าถ้านับเป็นเดือนไทยนะคะ พอเดือนหกเนี่ยเขาจะขึ้นต้นแบบนี้ออกมานะคะ เพื่อเพื่อมีลำต้นออกมานะคะ แต่พออายุสักประมาณนับไปจากที่ปลูกเดือนหกไปนะคะ นับไปประมาณหกเดือนนะคะ ก็ประมาณเกือบปลายปีนะคะ เขาถึงจะมีไอ้ตัวไหลตัวนี้ค่ะ ออกมาให้เก็บเกี่ยวได้นะคะ หกถึงแปดเดือนนะคะ เริ่มเริ่มตั้งแต่ประมาณหกเดือนขึ้นไปนะคะ หกถึงแปดเดือนดีที่สุดก็ประมาณแปดเดือนนะคะ ถึงจะเริ่มเก็บเกี่ยวกู้ขึ้นมาเพื่อเอาไอ้ส่วนตรงนี้ค่ะ ไปใช้ประโยชน์นะคะ แล้วส่วนที่เห็นคือหัวเง่านะคะ ก็ถึงจะปลูก แต่ระยะเวลาเนี่ย หลังหกเดือนไปแล้วเนี่ย ไอ้ต้นหน่อตรงนี้ที่เป็นต้นแล้วค่ะ เขาจะสลัดต้นนะคะ เขาจะไม่มีต้นให้เราเห็น เราจะเริ่มเห็น เรา เราจะไม่เห็นเลยว่าตรงไหน ถ้าเราไม่รู้พิกัดนะคะ เราจะไม่รู้ว่าตรงไหนเราปลูกกระชาย เพราะต้นมันจะหายไปนะคะ พอครบวน เดือนหกของอีกปีเนี่ยค่ะ ไอ้เจ้าหน่อเนี่ยถึงจะแทงขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นกระชายเขาไม่ได้มีต้นให้เราเห็นทั้งปีนะคะ ตรงนี้ต้องเข้าใจวัฏจักรเข้าใจวงจรชีวิตของกระชายก่อนว่าเขาเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้มีต้นให้เราเห็นทั้งปีนะคะเขาจะมีเฉพาะช่วงที่เขาขึ้นมา แล้วก็จะหายไปเหลือแต่หัวใต้ดินนะคะ เพื่อพักตัวแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ในอีกรอบหนึ่งช่วงของอายุของเขา เพราะฉะนั้นเราจะปลูกเขาเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ ตามหลักก็คือต้องปลูกเดือนสี่ถึงเดือนหกนะคะ ถึงจะเริ่มปลูกเขาจึงจะแทงหน่อแบบเนี้ยมาให้เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าปลูกปลูกตอนตอนช่วงที่เขาพักตัวเราปลูกไปเขาก็ไม่แทงหน่อแล้วค่ะ เขาก็ไม่มีรากหากิน เขาก็อยู่ในดินอย่างนั้นนะคะ เขาจะพักตัวจนกว่าเขาจะได้ช่วงอายุของเขาอย่างที่บอกค่ะ ช่วงเดือนหกเขาจึงจะขึ้นเป็นต้นมาให้เราเห็นแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นช่วงที่เราปลูกกระชายนะคะ ก็คือเขาจะมีรากมีหน่อมาแล้ว ก็เป็นช่วงอายุที่เขาพร้อมเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวพอสักระยะนับไปอย่างที่บอกค่ะ นับไปสมมติเราปลูกวันนี้นับไปอีกหกเดือน ก็จะได้หน่อแบบเนี้ยอ่าตัวรากแบบนี้ค่ะ ให้เราถอนมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ นี่ก็คือวงจรของเขานะคะ คือบางทีอ่ะ มันมันอ่าอธิบายทั้งหมดอ่ะไม่ไม่ได้ มันต้องคุยเป็นรายบุคคลของความสงสัยค่ะ มันถึงจะตอบได้เป็นช็อตๆไป อันนี้อธิบายให้ในภาพรวมแล้วกันนะคะ อ่าทีนี้ พอเราปลูกแล้วทำยังไง มาดูในเรื่องของการเตรียมดินว่าจะปลูกแบบไหนเมื่อกี้บอกแล้วนะคะทำได้สองแบบคือยกเป็นแปลงแล้วก็ใส่ภาชนะนะคะลักษณะภาชนะลึกแค่ไหนก็บอกไปแล้วนะคะทีนี้ถ้าทำแปลงนะคะถ้าถ้าแปลงมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งว่าระหว่างแปลงของคุณอ่ะต้องมีให้น้ำไหลผ่านได้เพราะอะไรคะกระชายไม่ชอบน้ำแช่นะคะแต่ต้องการน้ำบ่อยๆนะคะ นะเพราะฉะนั้นในการเตรียมดินนะคะถ้าถ้าคุณจะทำเตรียมดินเนี่ยตั้งแต่แรกนะคะคุณต้องเตรียมดินไถให้มันดินร่วนเลยนะคะ ดินที่ดีที่จะปลูกกระชายให้เขาลงหัวได้ดีนะคะเป็นดินร่วนผสมทรายเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะดินเหนียวจะไม่ค่อยดีนะคะเดี๋ยวเวลากู้ขึ้นมาก็ยากด้วยนะคะมันแทงหน่อก็ยากนะคะ ในเรื่องของดินนะคะตากดินนะคะไว้ประมาณสิบวันนะคะพรวนดินยกร่องแบบปลูกผักนะคะปุ๋ยที่จะใส่ใส่อะไร เอ่อถ้าใส่คลุกผสมกับดินนะคะแนะนำให้เป็น อ่าปุ๋ยหมักนะคะปุ๋ยที่หมักไปแล้วนะคะใส่สองตันต่อหนึ่งไร่นะคะนะคะต้องใส่แบบนี้ถามว่าทำไมไม่ให้ใส่ปุ๋ยคอกถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกคลุกผสมกับดินเวลาเขาไปย่อยนะคะจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะมาทำงานแล้วช่วงเวลาที่เราปลูกกระชายมันขึ้นต้นมาเนี่ยกระชายเราจะเหลืองหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องใส่นะคะใส่ปุ๋ยหมักนะคะแนะนำให้ใส่ปุ๋ยหมักไม่แนะนำปุ๋ยคอกนะคะใส่ยังไงก็ใส่ประมาณสองตันต่อไร่นะคะใช้ระยะปลูกนะคะประมาณระหว่างต้นเนี่ย สิบถึงสิบห้า เซนเพื่ออะไรกระชายหนึ่งหัวเง่าแบบนี้นะคะ เขาจะแตกหัวเง่าน้องเขาแบบนี้นะคะได้ประมาณสิบหัวเง่าแบบนี้นะคะต่อหนึ่งกอเพราะฉะนั้นต้องเว้นระยะห่างให้เขาได้ขยายกอนะคะระหว่างแถวก็ประมาณยี่สิบเซนนะคะอันนี้คืออิงข้อมูลตามหลักวิชาการให้เลยนะคะ ก็คือใช้หัวพันธุ์ตัวนี้นะคะเป็นเป็นตัวปลูกอย่างที่บอกนะคะใส่ลึกลงไปแค่ประมาณสองข้อนิ้วก็พอนะคะไม่ต้องลึกมากนะคะเดี๋ยวเขาขึ้นมานะคะ แล้วก็ การปลูกกระชายนะคะถ้าเขาปลูกเป็นอาชีพเขาจะมีอุปกรณ์นะคะมีสองแบบก็คือใช้จอบขุดเขาจะทำระยะไว้เรียบร้อยแล้วเราจอบขุดมันจะมีเป็นซี่นะคะพอดีไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะจอบขุดกับอีกอย่างใช้รถเลยค่ะใช้รถมันเป็นเป็นลูกกลิ้งมันหมุนนะคะขับไปเขาจะตีหลุมให้เราเลยค่ะอันนั้นก็คือสบายหน่อยไม่ต้องใช้แรงงานขุดใช้ใช้อ่าใช้รถเลยนะคะแล้วก็หยอดไปค่ะหนึ่งหลุมนะคะหนึ่งหลุมที่เราขุดไว้ต่อต่อหนึ่งหลุมของเขานะคะเนี่ย ใส่แค่หนึ่งหัวเง่านี้เองค่ะไม่ต้องไปเผื่อเขานะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไม่งอกใส่สองหัวไม่ต้องนะคะใส่หัวเดียวพอค่ะอัตรางอกจะบอกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเดี๋ยวเขาจะแตกกองเขาออกมานะคะจากหัวหนึ่งหัวจะได้เป็นประมาณเกือบสิบหัวแบบนี้นะคะนะคะในหนึ่งไอ้นั่นของเขาอะนะคะ มันมันจะยาวหน่อยนะคะเพราะต้องอธิบายอะค่ะทีนี้ในการปลูกกระชายนะคะอ่าแล้วพอปลูกคลุมดินเสร็จนะคะไม่จบนะคะเราจะต้องใช้ฟางข้าวนะคะหรือว่าใช้ในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรใบอ้อยอะค่ะใบอ้อยที่เขาโม่สับแล้วนะคะมาคลุมแปลงอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่ออะไรเพื่อให้ได้คุมเพื่อรักษาความชื้นในเวลาเรารดน้ำนะคะช่วงแรกเนี่ยต้องคุมคุมแปลงด้วยนะคะไม่ได้ปลูกเดี่ยวๆแล้วจบเลยนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะแบ่งเป็นสองครั้งก็คือเมื่อกระชายอายุได้หนึ่งเดือนนะคะใส่ปุ๋ยเคมีนะคะถ้ากรณีเป็นเคมีนะคะใส่สูตรเสมอนะคะสิบห้า สิบห้า สิบห้านะอัตรานะคะห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่แล้วก็เมื่อมีเริ่มรากสะสมอาหารนะคะอายุประมาณได้ สามสี่ เดือนหลังจากปลูกนะคะก็ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะคะอัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะคะใส่แค่นี้พอค่ะถ้าใครจะมาใส่อินทรีย์แนะนำให้เป็นปุ๋ยที่มันมาจากขี้หมูนะคะเพราะขี้หมูจะไปบำรุงพืชตระกูลหัวได้ดีมากนะคะ กระชายนะคะก็เป็นพืชที่ต้องการน้ำมากในการแตกกอนะคะเพราะเพราะฉะนั้นนะคะระยะที่รากสะสมอาหารควรให้น้ำให้อย่างสม่ำเสมอแต่ไม่ได้ให้จนแบบน้ำแช่ท่วมขังเนี่ยมันจะสาเป็นสาเหตุของการเกิดเชื้อราขึ้นมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูระบบน้ำนะคะอย่างที่บอกว่าน้ำต้องระบายได้ดีด้วยนะคะให้น้ำน้อยๆแต่ให้บ่อยๆนะคะ ไม่ไม่ควรจะให้ให้แช่จนท่วมขังนะคะจะเก็บเกี่ยวอย่างที่บอกค่ะ ตั้งแต่ตอนแรกแล้วปลูกไปได้ประมาณนั้นนะคะประมาณ ถ้าไวสุดก็หกเดือนค่ะ หกเจ็ด เดือนขึ้นไปนะคะก็เก็บเกี่ยวขึ้นมาได้แล้วนะคะข้อสังเกตว่าเก็บได้เมื่อไหร่ยังไงนะคะต้นเขาอะค่ะอย่างที่บอกต้นเขาจะเริ่มเหี่ยวเริ่มฝ่อนะคะเริ่มจะสลดลงไปนะคะก็คือจะบอกว่าถ้าเห็นสภาพคือต้นเริ่มตายแล้วค่ะก็คือถึงจะเริ่มเก็บกระชายขึ้นมาได้นะคะวิธีการเก็บถ้าทำเพื่อเชิงพาณิชย์ค่ะเราจะใช้น้ำแรงดันสูงนะคะจี้ลงไปที่กอเลยค่ะจี้ลงไปที่ขอบกอเพื่อเอาหัวขึ้นมาหรือถ้าเก็บทั่วๆไปก็ใช้จอบใช้ขุดใช้ดึงอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความแน่นของดินแต่ถ้าทำเพื่อการขายอย่างที่บอกค่ะเราใช้แรงดันน้ำจี้เลยค่ะ คือตรงเนี้ยพูดอธิบายเล่าให้ฟังได้แต่ว่าไม่มีภาพให้เห็นทุกอย่างเพราะมันยังไม่ได้อยู่ในขั้นตอนของการทำนะคะเป็นการอธิบายให้ฟังนะคะก็ขุดขึ้นมานะคะ ก็คือช่วงระยะอย่างที่บอกค่ะหก เจ็ด แปด เดือนตรงเนี้ยของการนับจากวันวันหน้าวันเนี้ยที่เราปลูกคือช่วงเนี้ยที่ที่เจี๊ยบตั้งพูดให้ฟังคือเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยเมษาเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่เขาปลูกกระชายกันนะคะอ่าทีนี้โรคกระชายที่พบ บ่อยๆนะคะก็จะเป็นอย่างที่บอกค่ะถ้าคุณใส่อัดปุ๋ย อัดปุ๋ยอะไรนะคะเมื่อกี้ปุ๋ยที่ยังไม่ได้หมักอะค่ะปุ๋ยคอกลงไปอะเริ่มแรกค่ะพอเขาไปย่อยสลายในดินเนี่ยใบของคุณจะเหลืองค่ะคุณจะเจอนะคะโรคใบจุดโรคหัวเน่านะคะก็คุณจะใช้อะไรฉีดล่ะก็ใช้แมนโคเซปนะคะแมนโคเซปเนี่ยมันฉีดกันเชื้อรานะคะอันนี้เป็นเคมีนะคะถ้าใช้อินทรีย์มันก็ ก็จะมีสูตรของอินทรีย์อีกเป็นพืชตระกูลตระกูลอ่าหมากที่มาสกัดแล้วค่ะเขาจะกล้าฆ่าเชื้อรานะคะ แมลงที่พบบ่อยนะคะในกระชายก็คือเป็นพวกในเรื่องของเพลี้ยอ่อนตั๊กแตนหนอนผีเสื้อกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้เซฟวินฉีดพ่นได้นะคะหรืออะบามิตินก็ได้นะคะอันนี้เป็นกรณีของเคมีนะคะอินทรีย์ก็ต้องมาดูอาจจะใช้ เอ่อ บี ที Beauveria นะคะ ก็แล้วแต่หรือคุณจะมาสกัดอะไรตรงนี้สูตรมันมีเยอะนะคะ ต้องไปใช้เฉพาะตัวของคุณไปนะคะอ่ะอันนี้ก็คือจบในเรื่องของกระชายโดยภาพรวมสรุปแบบภาพรวมให้เลยนะคะอ่ะเวลาประมาณ สิบสอง นาทีกว่าๆนะกับยี่สิบกว่าวินาที สิบสาม นาทีนะคะ ข้อมูลตรงนี้เป็นภาพรวม อาจจะฟังไม่ทันมันเร็วไปก็ถึงบอกว่าถ้าใครอยากรู้รายละเอียดแบบลึกมันต้องคุยกันเฉพาะบุคคลค่ะ กระชายมันไม่ได้บอกว่ามีสูตรตายตัวง่ายๆปลูกแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวเจอปัญหาแต่ละคนมันไม่ไม่เหมือนกัน มันตอบโดยภาพรวมมันไม่ได้นะคะอ่ะย้อนกลับไปให้ใหม่นะคะ ย้ำนะคะ กระชายนี่นะคะ เนี่ยอ่ะจากหนึ่งหัวที่เจ๊ให้ดูเมื่อกี้นะคะหนึ่งหัว หัวเง่าเงี้ย มันจะแตกได้นี่แหละค่ะ เป็นสิบเห็นไหมคะ เป็นสิบเลยค่ะอ่ะอย่างตัวอย่างนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่เกินจากสิบซะอีกค่ะนะคะ ที่เห็นแดงๆก็อย่างที่บอกค่ะอันนี้เป็นช่วงที่กระชายกำลังงอกนะคะ ประมาณช่วงเดือนเมษาก็จะแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ แทงหน่อขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เริ่มมีรากหากินแบบนี้ออกมา อันนี้รากหากินนะคะอ่ารากหากิน พอมีรากหากินอย่างที่บอกเดี๋ยวสักประมาณสามเดือนเลยขึ้นไปเขาก็จะมีเนี่ย อันนี้แทงออกมาแต่จะไปเก็บเกี่ยวได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนขึ้นไป หก เดือนนะคะ ใครใจร้อนก็คือ หก เดือนอะเริ่มมีให้เห็นแล้ว ก็จะคือตัวนี้ที่เรามาใช้ในการแปรรูปมาบริโภคนะคะ ก็จะมีตัวนี้ให้เห็นนะคะอ่ะนี่คือกระชายค่ะ ใครสงสัยตรงไหนถามได้เป็นรายบุคคลย่อยมาเลยนะคะ จะได้อธิบายรายละเอียดให้ลงตัวไปเลยค่ะ อันนี้พูดในภาพรวมให้ฟังนะคะ ถ้าใครฟังไม่ทันอย่างที่บอกค่ะ ทักมาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เจ็ด แปด แปด สาม สาม เราพร้อมยินดีอธิบายนะคะ นะคะ จะได้เข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋กันไปเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้โม้ว่าเรารู้เรื่องกระชายจริงนะคะ เพราะเราทำจริงนะคะ อันนี้พูดให้ฟังในภาพรวมของเรื่องกระชายนะคะอ่ะ ก็รบกวนเวลาในการต้องมานั่งเสียเวลาฟังอย่างน้อย สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลเรื่องกระชายนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ใครสนใจเรื่องกระชายก็ฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ให้ข้อมูลไปแบบจุกๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ลากันไปด้วยนะคะ เง่ากระชายพร้อมแทงหน่อที่จะขึ้นต้นออกเป็นกอกระชายต่อไปนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดเป็นเพื่อนที่เพจนะคะ ติดตามเราได้เลยที่เพจธงชัยสวนสมรมนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ